มันจะต้องผ่านไอ้ความบ้าบอคอแตกอีกเยอะเลยอะ ที่มันน่ากลัว
วันนี้ออเดอร์เยอะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ลืมถ่ายคุณแม่ให้เพื่อนๆดูกัน
ที่คุณจะต้องมีที่พึ่งทางใจ เพราะถ้าไม่มีคุณไม่มีที่พึ่งคุณทางใจคุณตายอย่างเดียว
เพราะคุณแม่นอนเฝ้าบ้านเมื่อกี้ไปส่งข้าวมา เมื่อกี้ไปส่งข้าวไกลเลยนะครับ 10 กว่าโลนะครับคุณแม่ก็นอนเฝ้าให้นะฮะ
เข้าใจไหม คือตายข้างในเนี่ยด้วยความทุกข์อะที่แบกทุกข์ของความสับสน
ไม่รู้เฝ้าจริงหรือหลับเนาะนี่เฮ้ยตาเหลือกอะ
แบกทุกข์ของความไม่แน่นอนของชีวิตแบกทุกข์ของความหวาดกลัวว่า
เฝ้าบ้านจริงหรือเปล่าเนี่ยมีใครเข้ามาขโมยของหรือเปล่าเนี่ย
ฉันจะไปยังไงต่อ
โอ้ย
นะยิ่งใครมีลูก
ตาเหลือกโปโลเลย
เห็นหน้าลูกแล้วตายแล้วลูก ลูกจะอยู่ต่อไหมเนี่ย
อยากมาเฝ้าบ้านแล้วนะ
นะแต่ถ้าใครลูกเล็กมากอาจจะเขายังมีหวังคุณไม่ต้องห่วง
อ้าวอะไรล่ะ
นะคะ
ไปนอนก่อน
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องมองภาพใหญ่เรากำลังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่3ระหว่าง มนุษย์ที่เริ่มตื่นรู้
ตาเหลือกโปโลเฝ้าบ้านแบบไหนวะเนี่ย
ซึ่งมีมากมาย มีมากขึ้นฉะนั้นอาจารย์เรียกว่าถูกส่งมาเนี่ยช่วยคนไทยที่จริงอาจารย์อยากพูดเรื่องหลังอวิชชานะแต่ข้างในเขาไม่ให้เราพูด สิ่งที่เขานิ้วให้พาเราไปให้เราคิดอะไรต่ออะไรเนี่ย มันอยู่แต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลย อยู่แต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลยแล้วอาจารย์ก็ฝืนตัวเองไม่ได้ด้วย นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องพยายามเนี่ยเข้าใจอาจารย์นะคะว่าอาจารย์ก็ยังคงเน้นอยู่เสมอว่าพวกเรานะคะยังคงต้องเอานิพพานเป็นที่พึ่งยังคงต้องฝึก ทู่ซีทำไปในเรื่องของสติปัฏฐานสี่พาตัวใจกลับบ้านคุณยังจำเป็นจะต้องทำเรื่องนี้เพราะไม่อย่างนั้นคุณอยู่ในโลกขณะนี้ไม่ได้ มันน่ากลัวมาก น่ากลัวแล้วยิ่งถ้าวัคซีนนะ เป็นเรื่องของนะ ถูกบังคับด้วยแล้วยิ่งคุณไม่อยากด้วยโอ้โห เนี่ย Hunger Game ไหมล่ะ เขาบังคับให้เราเนี่ยนะ มีเกมอะที่ ต้อนให้เราไป ต้อนให้เราไปเนี่ยนะต้องต่อสู้กันเองแล้วก็ฆ่ากันเอง ฆ่ากันเองโอ้อาจารย์ไม่รู้ นะคะแต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพูดนะ ทีนี้ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยคุณ เอริน่าอาจารย์ก็เข้าไปดูอีก ตรงนี้อาจจะให้กำลังใจคุณอะเอาตรงนี้เนี่ยมาพูดต่อก็ได้นะคะ คุณเอริน่าเนี่ยได้ channel ตอนนี้เอริน่าเนี่ย channel บ่อยมากเลย เมื่อวานนี้คุณเอริน่า channel คุณคาร่า K A R A คาร่า คุณคาร่าเนี่ยนะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือแอชตานะคะอยู่ที่ Galactic Federation of Light GFL GFL นะคะสภาอันนี้สภา Galactic อันนี้นะคะ เรียกว่า คุณต้องมองเป็นเรื่องข้อเท็จจริงแล้วถึงแม้คุณมองไม่เห็นก็ตาม มันมีสภาหนึ่งที่อยู่เหนือโลกของเราไม่รู้อยู่ไหนอาจารย์ เมื่อกี้นี้แวบเข้ามาอยากจะพูดบอกว่าไหนพาเราไปดูสักหน่อยแต่ใจหนึ่งก็ไม่อยากไปเนาะ <laughs> ใจหนึ่งยังกลัวกลัวกล้ากล้าจะพาเราไปไหนอ่ะแต่คุณ EA อ่ะ Elizabeth April เนี่ย เขาสามารถที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะastral travel อ่ะ astral นะคะถอดใจของตัวเองเนี่ย คือเอาทอมเจอรี่ออกไปแล้วเขาก็สามารถไปไปมามาแล้วเขาก็ channel เนี่ยต่อกันได้ของอาจารย์เนี่ยยังคงต้องผ่านคนอื่นน่ะอาจารย์ยังคิดว่าเนี่ยผ่านพระเจ้านะคะแต่เรียกว่าทุกฝ่าย นะคะพูดเรื่อง Galactic Federation of Light GFL เป็นในฐานะเป็นข้อเท็จจริงไอ้คนที่รู้นะอยู่ในสังคมของspiritual community นะคะ ในชุมชนของจิตวิญญาณนะคะเราก็พูดเนี่ยเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริง โอเคคุณคาร่าคนนี้นะคะคุณคาร่าคนนี้เนี่ยก็บอกว่าช่วยแอชตานี่มา channel เนี่ยบ่อยมากนะคะ เขาก็บอกว่าช่วยเนี่ยอยู่ใน GFL แสดงว่ามี being นะคะมีคนอาจารย์จะเรียกว่าคนเนี่ยมันก็ไม่ได้จะต้องเรียก SB จะเรียกว่าเป็น being เห็นไหมภาษาไทยเนี่ยเรายังไม่ได้สร้างคำนี้เรียกชาวแสงก็ได้หรือจะเป็น ESB ก็ได้อย่างที่คุณเอเรียลนะคะที่อันนี้จากคลาสที่บอสเวล ถ้า ESB เนี่ยนะมันคุมทั้งจักรวาลเลยไม่ว่าคุณเป็นใครเนี่ยคุณแตกออกมาเป็น ESB ทั้งนั้นน่ะก็คือแตกออกมาจากตัวนี้เป็นโฟตอนทั้งนั้น ESB มันครอบคลุมมากเลยเป็น ESB ไม่ใช่แค่คนนะคะคนนี่แค่เรียกว่าโฮโมซาเปียนที่อยู่บนโลกนี้เท่านั้นเอง นะคะ ฉะนั้น คุณคาร่าเนี่ยก็ Channel ก็มาบอกว่าเขาอะก็ทำงานอยู่กับ GFL นะคะแล้วก็หน้าที่ของเขาก็คือกำลังดูเฝ้าดูนะคะเหตุการณ์เนี่ยในโลกขณะนี้ที่สถานการณ์ของมนุษย์ที่กำลังต่อสู้กับพวกคาบาลก็คือพวกกลุ่มมืดนี่แหละก็คือพวกกลุ่มคนสาบานนะคะซึ่งเขาสู้กันเนี่ยในระดับโลกนี้แล้วก็ระดับเหนือโลกเพราะในมิติที่4เนี่ยก็คือกลุ่มพวก reptilian เนี่ยพวกนั้นเนี่ยพวก Orion พวกนั้นเนี่ยเขาอยู่ นะคะ นะแล้วก็ who are trying to harm planet Earth เนี่ยเขาก็รู้เห็นไหมนี่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะที่เขารู้กันทั้งนั้นเนี่ยนอกโลกเนี่ยจากต่างมิติเนี่ยฉะนั้นเขาก็กำลังเนี่ยเฝ้าดูสถานการณ์อยู่เนี่ยว่าไอ้พวกอำนาจมืดทั้งหลายเนี่ยนะที่พยายามที่จะเนี่ย สร้างความเลวร้ายเนี่ยให้กับโลกมนุษย์เนี่ยกายา นะ ก็บอกว่ามันนานมากแล้วที่ฉันเนี่ยได้มาคุยกับพวกเธอเนี่ยผ่านการ channel นะคะ after disclosure แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่มันถูกต้องฉันก็จะมาแหละ แล้วก็บอกว่าในขณะนี้ Gaia is under protection ตรงนี้เนี่ยพูดไปเนี่ยเราอาจจะเรียกว่านิ่งนอนนิ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไร แต่เขาก็บอกว่า โลกอันนี้ของเราเนี่ย ยังได้รับการคุ้มครองนะคะ ถึงแม้เราต่อสู้ก็ยังมีการคุ้มครองเนี่ยนะคะ The Reptilian Orion แล้วก็พวก Grey แล้วก็พวก อันนี้ก็คือมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนาคแหละเขาเรียก Reptilian นะคะ Orion แล้วก็ Grey Grey นี่ทำงานให้กับพวก Reptilian นะคะ มนุษย์ต่างดาวที่ว่าตัวสีเทาอ่ะ หัวโตๆตาโตๆปากเล็กๆอะไรอ่ะตัวผอมๆมาตัวเล็กๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเป็นกึ่งอะไรอ่ะกึ่ง AI อะไรพวกนั้น นะคะ แล้วก็ทำงานให้กับพวกนาคนะคะ แล้วคาร่าก็บอกว่าในขณะนี้นะคะ ไอ้พวกพลังงานมืดทั้งหลายเนี่ย พยายามที่จะใช้ Nuclear power นะคะ พลังงานนิวเคลียร์ กับโลกอันนี้ เรื่องนี้นะคะอาจารย์เนี่ยก็ได้ยินมาหลายครั้ง ได้ยินมาหลายครั้งเพราะว่าการใช้พลังงานนิวเคลียร์หรือระเบิดนิวเคลียร์พวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่กระทบแค่โลก มันกระทบไปถึงเนี่ยอีกขั้วหนึ่งของจักรวาล เพราะพลังงานของมันมันรุนแรงมากเลย แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่มีการก้าวก่าย ของมนุษย์ต่างดาวจากต่างมิติของ being ทั้งหลายของพวกที่อยู่ข้างบนที่มีอำนาจเหนือกว่า เขาบอกโลกก็ไม่เหลือแล้ว โลกไม่เหลือแล้ว เพราะว่ามันมีหลายครั้งเหลือเกินที่พวกไซโคพาธพวกนี้นะคะ พวกผู้นำมหาอำนาจที่มันบ้าต้องบอกบ้าเลยนะคะ มันก็พยายามจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยกดไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ คุณดูไอ้กดไอ้นิวเคลียร์พวกนี้มันอยู่ในมือของคนเนี่ยสองคนใช่ไหมของประธานาธิบดีอ่ะคนเดียวถ้าแล้วยิ่งถ้าคนนั้นเนี่ยบ้า มันไปกันง่ายๆเลย แต่ว่ามันไม่เกิด หลังจากครั้งนั้นน่ะที่ฮิโรชิมานางาซากิแล้วเนี่ยเราก็มีการทดลองมีแต่การยิงยิงยิง ตรงนั้นแหละ กลุ่มพวกชาวแสงที่เป็นฝ่ายดีเขาต้องเข้ามาก้าวก่าย เขาต้องเข้ามาก้าวก่ายที่จะไม่ให้เกิดอันนี้ขึ้นอีก แต่ตรงนี้เนี่ยคาร่าก็บอกว่า พวกกลุ่มอำนาจมืดเขาก็พยายามที่จะใช้เนี่ยอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยกับโลกเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง นะคะ กับโลกอีกครั้งหนึ่ง We are preventing that type แต่ว่าพวกนี้เขาจะทำไม่ได้หรอกไม่ต้องห่วงเขาทำไม่ได้ นะคะเขาทำไม่ได้ เพราะว่า ไอ้ผลของอาวุธนิวเคลียร์ตรงนี้มันจะไปสร้างนะคะ การทำลายล้างเนี่ยไม่ใช่ นะ destruction of the ไม่ใช่แค่โลกแค่นี้แต่มันจะกระทบกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกทั้งหมดเลย Milky Way Galaxy ทางช้างเผือกทั้งหมดเลย นะเพราะพลังของมันเนี่ยมันมากมายมหาศาลเนี่ยเหลือเกิน เดี๋ยว